สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เช้านี้ที่ อ่า สารคามค่ะ ขอเยือนถิ่นสารคามหน่อยนะคะ วันนี้ตื่นตั้งแต่ตีสามพี่น้อง บาดนี้ซั่วสิแบบว่าถ่ากันนั่นนู่นนี่ซั่วสิแล้วธุระเบิดซุคนจั่งซี้นะ แล้วซั่วสิได้ออกรถมา ออกรถมาประมาณตีสี่กว่ามาฮอดยโส มาลัดกันกับพี่น้อง พี่สาวอยู่อุบลเนาะที่เพิ่นเคยมาคลินิก นี่ก็เลยได้มานัดกันกับเพิ่นให้เพิ่นพามานะคะ มาถึง อ่า ยโสน่าจะประมาณตีห้า ออกมาฮอดพี้ มาฮอดสารคามประมาณโมงกว่าโมงครึ่งนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ อ่า วันนี้พาคุณแม่แล้วก็คุณปู่มาหาหมอนะคะ ตอนนี้คุณแม่กับคุณปู่เข้าห้องตรวจแล้วนะคะ พอดี อ่า มี เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่เพิ่นก็เลยจองคิวไว้ให้ ดี ดีจังหนึ่งอยู่พี่น้องเพิ่นจองคิวไว้ให้พอดีคนไข้หลายแรงเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าคนไข้หลายส่ำใดนะคะ แล้วก็ อ่า แล้วจะมาอัปเดตอาการคุณแม่กับคุณปู่ให้ฟังว่าหลังจากตรวจแล้วคุณหมอว่าเป็นจั่งใดคุณแม่น่ะเลาเจ็บเลาเจ็บแอวเจ็บแผลที่ที่ผ่าที่ผ่าอ่าตัดถุงน้ำดีถิ้มตะกี้น่ะพี่น้อง แล้วก็เลยพามาพี่น้องเลาว่าหม้องนี้เพิ่นรักษาดี แต่ก็คนไข้มาหลายแรงอาจจะรักษาดีอีหลีอะพี่น้อง น่าจะดีจริงๆอะคนไข้คือมารอคิวตั้งแต่เช้าคือเยอะมากเข้ามาฮอดโมงกว่านี่คือคนหลายแรงพี่น้อง เดี๋ยวเราจะอ่ามารอฟังผลตรวจของคุณปู่คุณแม่กันนะคะ เดี๋ยวมารอฟังว่าคุณแม่ต้อมคุณหมอจะว่าจั่งใดนะคะ ขึ้นรถแล้วนะคะ คนไข้หลายแรงพี่น้อง
ค่ะ
<coughs> คุณหมอว่าจั่งใดยาย
คุณหมอว่าบ่เป็นหยังหนักดอก อั่น ลำไส้ ลำไส้อักเสบแหน่เล็กน้อยเลาว่า
เออ
ก็ อั่น พวกตับพวกไตพวกหยังก็บ่เป็นหยังเลาว่า อั่น เจ้าปวดแอวว่าติเจ้าว่า ปวดแอวร้าวไป โอ๊ะ ปวด เจ็บท้องร้าวไปแอว
เออ
เจ้า อั่น คันเจ้าเจ็บเจ้าอย่าไปยกหนักหนัก เจ้าก็เซายกเลาว่า อั่น นั่งโดนก็ปวดแอวว่าติว่าซั้น นั่งโดนก็ปวดบ่ คันเจ้านั่งโดนเจ้าก็นอนลงมันจั่งเซาปวดเลาว่า
หมอคือเว้าดีแท้
<laughs> ก็แม่น
เฒ่า
แม่นความข้อยบ่ล่ะเลาว่า
เออ
อั่น บ้าน อั่น อั่น เจ้านั่งเจ้า อั่น ก้มผิดท่านี่เจ้าก็เจ็บเดะซั้น
อืม
แม่นบ่ซั้น เออ เว้าแม่นคักหมอซั้น แม่นคักอยู่หมอว่าซั้น นั่นล่ะก็พยายามเลาว่า เจ้าสิให้เฮ็ดคือแต่เป็นสาวบ่ได้ เจ้าบ่แม่นเจ้าหนุ่มไปหน้า เจ้าเฒ่าไปหน้าเลาว่า
เออ
แต่เป็นสาวเป็นหยังก็บ่ยอมไปหาหมอ บ่ยอมกินยา ก็ มันก็เซาเลาว่า อันนี้เฒ่าแล้วนี่คันเจ็บเป็นแหน่ก็ คันเป็นน้อยน้อยก็บ่ต้องไปหาหมอ บ่ บ่ต้อง เจ้าสิเป็นนำกินยานี่ล่ะหลายเลาว่า
อืม กินแต่ยาหลายแม่นบ่
อือ
นั่นแม่นความ
เจ้าก็พยายามเฮ็ด เจ้าก็อย่าเฮ็ด คันเจ้าว่าเจ้าเจ็บเจ้าก็อย่าไปยก
อ้าว
คันเจ้าว่านั่งโดนก็ปวด เจ้าก็อย่าไปนั่งโดนก็นอน
เออเออแม่นความเลา
เลาว่า เลาก็เว้าโปกโปกไปโลด เลาก็เว้าดีอยู่ดอก
แม่นความเลาแม่นบ่พี่น้อง
เลาก็เว้าดีอยู่
นี่ล่ะว่าให้เซาตำแจ่วก็บ่เซา
เออ
เพราะว่าตำแจ่วมันก็นั่งโดนแล้วก็ยก ยกครกยกหยังนี่นะพี่น้อง
เลาก็เว้าแม่นเลาก็เว้าดีอยู่ดอก หมอก็เพิ่นก็บ่เอาค่ายาค่าหยังเพิ่นก็บ่เอาแพงพร้อม
พี่น้องเลาเป็นคนพาเข้าไปนะคะ เพราะว่าคุณหมอบ่ให้เข้าไปหลายคน เหย้ากับพี่หญิงรออยู่หน้าข้างนอก ก็มา ออกมาจั่งว่าได้มาถามอาการนำคุณแม่ เพราะว่าบ่ได้เข้าไปข้างใน เพิ่นให้เข้าไปนำผู้เดียว
ไปผู้เดียว
พี่น้องเลาเป็นคนเข้าไปเองเลย บ่คัก อยาก อยากเข้าไปฟังเอาเองว่าซั้นก็เลยให้เลาเข้าไปนะคะ ก็มาจ่ายค่ารักษาพยาบาลอยู่ข้างนอก ก็บ่แพงดอกพี่น้อง สี่ร้อยห้าสิบ เอกซเรย์ อัลตราซาวด์แม่นบ่ยาย
แม่น อืออัลตราซาวด์ล่ะ
บ่ถือว่าแพงเดะส่ำนี้อือ อัลตราซาวด์ เพิ่นอัลตราซาวด์ให้เบิ่งเบิดเลยข้างในน่ะบ่เป็นหยัง ดีเบิดซุอย่างเลาว่า ก็มีแค่ปวดนี่ก็ญ้อนว่านั่งโดนนั่นโน่นนี่ยกของหนักจั่งซี้นะ ก็ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ก็ เออ ได้ยินจั่งซี้ก็สำบายใจแล้ว ก่อนสิมาย้านอยู่บ่
ย้านอยู่
ย้านหยัง
นอนบ่หลับคิดย้าน เที่ยมาเอกซเรย์เที่ยเลาท้วงนั้นท้วงนี้
ย้านหมอท้วงโรคว่าซั้นพี่น้อง แต่ว่าคันเป็นหยังแน่นๆแน่นๆนี่ไปหาแต่หมอเดะคุณแม่นั่น นั่นล่ะจำไว้บัดทีนี้อย่าไปยกของหนักให้มันได้ไปหาหมอ ไปก็บ่แม่นหยัง เห็นบ่หมอว่าไปก็ไปเอายามากินมันก็สิ กินยาหลายมันก็บ่ดีแม่น
กินแต่ยาหลายก็สิเป็นแนวอื่นล่ะเลาว่า
กิ การ การที่ผู้เฒ่านี่กินยาหลายหลายมันบ่ดีเดะพี่น้องแม่นบ่ หมอว่าอย่า อย่าไปให้มันได้กินยาหลาย
ไปโรงพยาบาลบ่บัด
โรงบาลไสล่ะ
ก็ไปโรงบาลเลิงพู้นแหล้วเนาะ
ฮะ
อ้าว สิพาไปโลดซั้นบ่ สิเลยไปโลดซั้นบ่ หรือจั่งใดถามต้อมพู้นแหล้ว
เราก็สิเอาใบส่งตัวไป
ต้องถามต้อมก่อน
ไปลองหรือไปยโส
โอ๊ย ก็สิไปเลิงพู้นตั่วเนาะเข้ายาฆ่าเชื้อซื่อซื่อเริงก็ได้
เอาก็สิไปเลิงตั่วเจ้
ยโสมันก็ไกล
แม่นยโสมันไกล
นอนเข้ายาฆ่าเชื้อซื่อซื่อไปเริง
ไปเลิงก็ได้ดอก เราเอา เอายามหมอนั่นเอานี่ไปส่งมันจั่งใกล้
อืม
เพราะว่าเขายาฆ่าเชื้อก็สิเลิงก็ได้มั้ง
เข้ายาฆ่าเชื้อก็เริงก็ได้
ส่วนของคุณปู่นะคะคุณปู่ก็จะไปได้ใบส่งตัวแล้วนะคะ
ไปน้องน่ะ
ได้ยามากินแล้ว จะไปโรงพยาบาล ก็น่าจะไปโรงพยาบาลเลิงอะพี่น้อง ไปนอนเข้ายาฆ่าเชื้อให้มันหายก่อน ส่วนอันนิ่วนั่นก็มี มีน้อยน้อยบ่ยายหมอว่า
ตัวเล็กเล็ก มีตัว บ่ตัวใหญ่ตัวน้อยน้อย
ส่วนนิ่วน่ะมีน้อยน้อยบ่ทันได้ใหญ่แต่ว่าตัวนั้นเอาไว้ก่อน
รักษาทีหลัง แต่ว่า ให้รักษา
รักษาตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันจะเป็นหนองนะพี่น้องจะมันมันติดเชื้อจนว่ามันจะเป็นหนองแล้วก็ต้องรักษากินยาฆ่าเชื้อเข้ายาฆ่าเชื้อเพิ่นเขียนใบส่งตัวให้ไปโรงพยาบาลก็รักษาตัวนี้ก่อนเพิ่นว่านิ่วนะค่อยค่อยมาคุยกันทีหลังว่าจะผ่าออกหรือจะส่องกล้องจั่งซี้นะพี่น้องก็ดีอยู่ดอกเฮามาฟังอ่าผลตรวจของหมอแล้วก็บ่ได้เป็นอิหยังร้ายแรงเนาะพี่น้องก็เป็นก็เป็นนิ่วในถุงน้ำดีนั่นล่ะแต่ว่าเราก็มันเป็นนิดเดียวแต่ว่าตอนนี้คือถุงน้ำดีน่ะมันจะเป็นหนองเพราะว่า
น้ำน้ำขุ่น
มันเป็นมันน้ำขุ่นถุงน้ำดีมันเป็นน้ำขุ่นๆมันขุ่นแรงจนว่ามันจะเป็นหนองแล้วจั่งซี้นะพี่น้องจั่งซี้ล่ะจั่งว่าคุณปู่กินข้าวกินน้ำบ่ได้เพราะว่ามันอักเสบแล้วมันเป็นหนองก็ต้องไปเข้ายาฆ่าเชื้อโรงพยาบาลพอเข้ายาฆ่าเชื้อแล้วแล้วหายหายขาดแล้วเซาเป็นหนองแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะผ่าออกหรือว่าจะส่องกล้องจั่งซี้นะพี่น้องคุณปู่ได้อิหยังกินข้าวต้มบ่ เสี่ยต้อมไปซื้อโจ๊กมาให้เพราะว่าคุณปู่อดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วนะคะตอนแรกว่าจะมีที่ที่สแกนเบิดโตคุณหมออ่ามาคลินิกแล้วคุณหมอบอกว่าบ่ต้องไปดอกเพราะว่าบ่ทันได้เป็นหยังข้างในน่ะมันก็หมอตรวจให้ละเอียดแล้วก็เป็นส่ำที่เว้าไปนั่นล่ะพี่น้องก็เดี๋ยวเราก็ค่อยไปโรงพยาบาลนะคะก็จะกลับไปบ้านก่อนก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตื่นตั้งแต่ตีสามนะคะอ่าซัวสีแล้วเบิดทุกคนซัวสีได้ขึ้นรถขึ้นราซัวสีได้ออกรถกะฮอดยโสก็ประมาณตีห้ากว่าเกือบหกโมงพี่น้องไปฮอดสารคามประมาณเจ็ดโมงกว่าเกือบสองโมงเจ็ดโมงเกือบสองโมงพู้นล่ะพี่น้องสองโมงก็ว่าได้นะคะคุณแม่เพิ่นตรวจออกมาคุณหมอก็ว่าบ่ได้เป็นหยังหลายอ่าเอ็กซเรย์อ่าภายในกะอิหยังทุกทุกอย่างข้างในอ่ะดีเบิดแต่ว่าจะจะเจ็บจะปวดคุณหมอบอกห้ามคือบ่ให้ยกของหนักบ่ให้ยกของหนักบ่ให้แบบว่าอ่าอิหยังหนักๆนี่บ่ให้บ่ให้เฮ็ดเวียกหนักว่าง่ายๆซะพี่น้องคุณหมอว่าคันรู้ว่ามันหนักก็อย่าไปเฮ็ดว่าซั่นกะกะไคแหน่ต่อไปก็สิบ่ให้ตำแจ่วเพราะว่าโคกอิหยังน่ะมันก็หนักนะคะแต่คุณปู่ก็ไปนอนเข้ายาฆ่าเชื้อนะคะน่าจะวันจันทร์ค่อยจะไปยื่นใบอันนี้ให้คุณหมออยู่โรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่าคุณหมอจะเฮ็ดจั่งใดต่อไปเพิ่นจะให้นอนเข้ายาฆ่าเชื้ออยู่โรงพยาบาลหรือให้อยู่ไสจั่งซี้นะพี่น้องก็สบายใจไปในส่วนหนึ่งนะพี่น้องแฮ่งย้านเป็นโรคร้ายแรงอิหยังคือคืออย่างที่เราคิดจั่งซี้นะแล้วก็ตอนขึ้นรถไปเยาก็ภาวนาในใจเดะขอปู่เพิ่นขอองค์ปู่เพิ่นว่าขอให้ทั้งสองแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้อย่าเป็นโรคอิหยังร้ายแรงพอไปตรวจแล้วผลออกมาเราก็เออขอขอเพิ่นก็ได้อีหลีสบายใจแล้วจั่งซี้นะก็เดือนหน้าก็เดือนนี้ก็จะไปไหว้เพิ่นคือเก่าล่ะพี่น้องก็เป็นที่น่าพอใจทั้งสองท่านนะคะคือไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงมากนักแต่คุณปู่คือต้องไปเข้ายาฆ่าเชื้อที่โรงพยาบาลนะคะส่วนหนึ่งก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องแล้วก็พี่ พี่พลเนาะที่เพิ่นแบบว่าเป็นผู้อ่าเสียเวลาพาไปเสียสละเวลาพาไปพาไปตรวจพาไปคลินิกพาไปทุกอย่างแล้วก็ จนแล้วพู้นล่ะพี่น้องเลาเป็นคนแนะนำว่าปู่เลาน่ะเคยไปอยู่หั้นก็ขอบคุณพี่สาวมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพยาบาลที่เพิ่นอ่าเฮ็ดงานอยู่คลินิกที่เราไปเนาะเพิ่นก็ได้จองคิวไว้ให้ก็ได้คิวเร็วแต่เราก็ไปแต่เช้าอยู่เราไปฮอดน่ะมีอยู่ประมาณ สามสี่ คิว แต่เพิ่นก็ได้จองไว้ให้ได้คิวแรกกับคิวสองคุณแม่กับคุณปู่นะคะก็ขอขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่จองคิวไว้ให้ที่ได้ตรวจเร็วแล้วก็ได้มาเร็วเนาะพี่น้องเนาะ คนไข้หลายแรงพี่น้องอย่างที่ถ่ายให้เบิ่งในคลิปอะคนไข้คือเยอะมากคุณหมออาจจะตรวจดีจริงๆแหละ กะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพามาชมบรรยากาศพามาอัปเดตอาการคุณปู่แล้วก็คุณแม่ว่าไปหาหมอมาเป็นจั่งใดแหน่นะคะก็ไม่น่าเป็นห่วงทั้งสองท่านนะคะแต่ที่น่าเป็นห่วงกว่าคือมีคุณปู่นั่นล่ะก็น่าเป็นห่วงจักหน่อยคือต้องไปเข้ายาฆ่าเชื้ออยู่โรงพยาบาลแล้วก็ ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งอัปเดตอาการอีกทีหนึ่งว่าจะผ่าหรือจะส่องกล้องสินะพี่น้องคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ